สวัสดีครับ ช่องแม่บัวน้องจ๊อบนะครับผม วันนี้ผมผมกับแม่บัวก็เลย ไปซื้อของนะครับผมจะได้ทำปลาแดกเจบองนะครับผม ก็เลยเมื่อเมื่อคืนนี่ไลฟ์สดก็เลย เอฟ ซี สนใจอะไรนะเจบองปลาแดกนะครับผม ก็เลยตอนเช้านี้ ผมกับแม่บัวเลยจะไปตลาดครับผม เดี๋ยวไปดูนะครับไปซื้อของด้วยกันนะครับผม ไปพร้อมกันเลยจ้า สวัสดีตอนเช้าทุกคนนะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เมตตาและ สงสารให้กำลังใจผมกับแม่บัวมาตลอดนะครับผม ต่อไปนี้ถ้า เอฟ ซี สนใจ เจบองแม่บัวกับน้องจ๊อบ ขอบคุณหลายหลายผมกับแม่บัวเนี่ยจะได้มีรายได้ครับผม โอเคนะครับผม
สวัสดีค่ะ มาถึงตลาดแล้วนะคะ
ครับผม
จะไปซื้ออุปกรณ์ทำปลาร้าสับ
นี่นะครับผม
แจ่วบอง
ตลาดจังหวัดสกลนครอำเภออากาศอำนวยนะครับ เดี๋ยวจะไปดูแล้วครับ ผมเป็นคนถือโทรศัพท์ ให้แม่บัวเดินไปนะครับผมตะก้าวเจ้านี่ ใส่เฮดบ่ <laughs> ขาไปแล้วครับผม อันนี้นะครับตลาด อันนี้ครับตลาดเห็นไหมครับกว้างมากครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ เห็นไหมครับ อ่ะอันนี้
ปลาร้า
อันนี้นะครับผม อันนี้นะครับผม ตลาด อันนี้กำลังจะเข้าไปซื้อ อุปกรณ์ทำปลาแดกเจบองนะครับผม อันนี้ครับ ใช้ตัวนี้ด้วยนะครับ ตะข่ายด้วย อันนี้ครับผม ผมก็แม่บัวถึงตลาด อากาศอำนวยแล้วนะครับผม
แดงไหม
เห็นไหมครับ เอฟ ซี ตลาดกว้างมากเลยครับ
แล้วกลับมา
อันนี้ครับผม
เดี๋ยวค่อยมาเอา เราไปดูผักกัน
ไปเลยครับ
ค่ะ
ไปดูพร้อมกันเลยครับ ดูสิครับ ปลาสดๆทั้งนั้นเลยนะครับผมนี่ อันนี้แม่ค้านะครับผม
อันนี้สาวกองคนสวย
ไอ้วนอยู่แล้วค่ะไอ้วนคอยจะงามถ้าถ้าสมัครวนคอยจะบ่งาม
ค่ะ งามเบิร์ด
งามเบิดจังเลย
จ้าแม่ค้าคนสวยนะคะแม่ค้าคนสวยสาวกองกองคนสวย
ครับผม
อันนี้คือโซนปลาโซนผักค่ะ
เอฟซี
ผักผลไม้ค่ะ
เบิดเทศกาลประจำมันมากิน
งั้นบุญบัตรไปเลย
คอยมีเออวัดบาง
ไปซื้อกระเทียมกันค่ะ
ไปเลยจ้า เสื้อนะเกตไว้ดีๆหน่อยสิ
อยากโชว์
<laughs> โอ้ย อย่าอายเขา อืม มีคุณภรรยาพร้อมๆ <laughs> หุ่นดีด้วย โอเคนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ เนี่ยนะครับผม มาซื้ออุปกรณ์หอมแล้วก็กระเทนนะครับผม เนี่ยครับ อันนี้ครับผม ดูสิครับ ตลาดบ้านแม่บัว จังหวัดสกลนคร อำเภออากาศอำนวยนะครับ อันนี้ครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับ ทุกกำลังใจนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ